ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราทุกคนรอคอยนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเห็นว่าที่วัดใหญ่เราปิดทำการมาหลายวัน
ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะที่วัดใหญ่เนี่ยได้เปิดวิหารเป็นครั้งแรก โดยเปิดให้ประชาชนนะคะเข้าไปกราบนมัสการ ทั้งบริเวณในวิหารและก็รอบวัดเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือว่าวัดใหญ่ค่ะ ได้ทำการเปิดวิหารนะคะให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปกราบไหว้สักการะพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกเป็นวันแรกค่ะ หลังจากที่ได้ปิดวัดแล้วก็ปิดวิหารนะคะ มาเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ วัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะช่วงที่ปิดวัดเนี่ยทางวัดเองก็ได้มีการทำความสะอาดนะคะ ล้างพื้น ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั้งภายใน แล้วก็บริเวณโดยรอบวิหารอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศที่บริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธชินราชเริ่มมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะที่บริเวณประตูพระวิหารนะคะ อย่างต่อเนื่องโดยทางวัดเนี่ยได้คุมเข้มมาตรการให้ผู้ที่เข้ามาสักการะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดอย่างเคร่งครัดคือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างในการกราบไหว้ค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกนะคะให้ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนเช็คอินไทยชนะแล้วก็เซฟพิษณุโลกด้วยค่ะ